คล้ายๆเบอร์ลาวเลยแม่6182
ยกครับยกถวายแล้วนะครับยกถวายแล้วนะครับสาธุครับสาธุ จับน้ำไว้นะครับจับน้ำถวายเลยครับ ยกครับยกน้ำถวายครับยกน้ำถวายนะครับยกน้ำครับ ยกด้วยครับ ยกครับยกในถุงด้วยนะครับในถุงยกด้วยนะครับสาธุครับ อาสากู้ภัยครับ ใช้ความถี่ย่านไหนกันนะครับ
ใช้มือถือ
อ๋อใช้มือถืออย่างเดียวนะครับ แจ้งรถนำด้วยนะครับไม่ใช้สัญญาณเสียงนะครับ
ครับ
จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำจับน้ำที่เก้าอี้นะฮะจับไว้เลยครับจับนะครับสาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ ยกครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยนะครับยกน้ำถวายเลยครับ สาธุครับสาธุ ของพี่ช่องไหนนะครับจะได้ตามหารูป
เฟซกับรีโฟโต้ครับ
กาบุรีโฟโต้นะครับ
ภาษาไทยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เดี๋ยวได้ตามหารูปแล้วเดี๋ยวช่วยแชร์ลงเพจให้ครับ
ได้ ได้ครับ
ของผมเพจทั่วไทยนิว
อ๋อครับพี่
กาบุรีโฟโต้นะ
อันนี้พี่ โลโก้นี้
ครับครับครับ
เมื่อวาน
เดี๋ยวแชร์ให้ครับเดี๋ยวแชร์เข้าเพจทั่วไทยนิวให้ครับ
ได้ครับ